วันนั้นกำลังทำปั๊บก็ดูเลย
เป็น handmade เป็นทำกับมือเลยนะ กว่าจะได้เนี่ยเนี่ยมันดูไกลๆน่ะเวลามาใส่มันจะประยุกต์ใช้กับ ไปพวกอเมริกาพวกอะไรเนี่ยจะเห็นแต่อยังเงี้ยเขาใส่กัน
พี่อยู่พี่อยู่
อ่า แบบพวกยุโรปยุโรปหนูเห็นเขาไปตั้งตั้งไว้ที่ร้านจากยุโรปนำไปจากเราเนี่ยชิ้นหนึ่งหลายหมื่นมากเลยนะ
ก็
อืมอืม
อันนี้ฝีมือพี่เองเศษเหล็กสีอะคริลิก
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่หลุดไม่ลอกค่ะ เนี่ยจะบายสีเอง สีอะคริลิก
อ๋อ
นิดไม้นำเข้า
พวกพวกฝรั่งเขาชอบอะไรที่ทำจากมือนะ
ทำเยอะมาก
เออเออ
มันเหลือโมเดลเพียงแค่นี้
มันมีคุณค่ามันมีอะไร
นั่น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 ใบบัวข้างหลังอ่ะ
เออนั่นแหละ
นี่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 ตรงเนี้ย
ใบบัว
เนี่ยเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ
เออสวย
เนี่ยต้องชุดเลย
เป็นใบอะไรคะนั่นน่ะเป็นใบอะไร
ใบโพ
คือเป็นใบที่เราประยุกต์มาทำเป็นเครื่องประดับเราใช้วิธีการถักมาคาเม่ร้านพี่อมรมาคาเม่อาร์ต
อ่า
แต่อันนี้ว่ายากแล้วอันนี้ล่ะ
ยากกว่าเพราะมันต้องใช้ถักมือเนาะ
เนี่ยเป็นทั้งชุดเลย
ว้าว
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ออกบูธนะไม่เคยออกเลยเพราะไม่มีเวลาออก
อืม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 
ไม่ได้สมัครด้วยแต่ว่าเขา
อันนี้อยู่ที่ไหนคะ
สุรินทร์เรานี่แหละค่ะแล้วก็ทำงานส่งต่างประเทศด้วย ค่ะ มาลดีฟประเทศมาลดีฟ
มาลดีฟใช่ไหมอ๋อมาลดีฟคนไปเที่ยวเยอะไง
อันนี้โรงแรมห้าดาวให้ให้ออเดอร์ทำผ้าม่าน ใหญ่ห้าเก้าเมตรสามสิบแล้วก็สี่
อ่า
แล้วก็ เยอะแยะมากมาย
พวกนี้เขาจะชอบ